โอ้ ครับ สวัสดีครับ เอา วันนี้เรามาโทนหนึ่งครับ มา ไม่มีใครอยู่ครับ ไปเที่ยวหมด เอา เหลา ให้อยู่บ้านคนเดียว เอาแล้วทำไมไปชนดิน เขามีแต่ขุดกองกองข้างๆ รอบต้นไม้ ไปชนอะไรแบบนี้ โอ้ อ๋อ เขาให้อยู่รดน้ำต้นไม้ เหลาอยู่คนเดียวครับ อยู่ มานั่งเล่นนอนนี่เลยเนาะ แล้วทำไมไม่ปรับให้มันเสมอ เอารถออกแล้วปรับให้เสมอแล้ว เราก็นอนเล่นอยู่นี่เลย เดี๋ยวว่างๆ เราก็พากันออกที่นอน
ทำเป็นห้อง
เออ ทำเป็นห้องได้ ออก ทำเป็นชั้นสอง แล้วเอาไม้อัดมาปู ใช่ไหม เวลานอนเราก็ขึ้นไปนอนข้างบน รดไปเลย ให้น้ำแบบพอดีพอดี
ฝนมันตก
ฮะ
ฝนมันตกแล้วด้วย
ไม่ ให้แบบพอดีพอดี ไม่เยอะจนเกินไป ไม่น้อยจนเกินไป คือว่าวัชพืชข้างล่างมันงอกก็คือว่ามันก็นี่แล้ว เนี่ย พวกไอ้ต้นเนี้ย มันงอกก็คือว่าดินมันชุ่มแล้ว ถ้าเอามาลงปลูกเลยนี่ มีสิทธิ์รอดนะ มันไม่ตาย แต่ยกมาเนี่ย เราเอาโซ่ยกอ่ะ ต้นมันจะ เนี่ย มันจะเสีย เหมือนกับต้นนั้นน่ะ เสียแล้ว เสียแล้วต้นหนึ่ง เอาโซ่ยกแล้วมันรูดใช่ไหม เวลาผ้ามันไม่รูดเด้ เวลาเอาไอ้นั่นไปมันไม่รูดไง เวลาโซ่ปุ๊บมันรูด อันนี้ก็เคลียร์เลยหินนี่นะ เคลียร์ เคลียร์ไม่ให้มันแฉะ เคลียร์ปาด เคลียร์ปาดให้เสมอครับ แล้วก็ ปาด แล้วก็เอารถมา ถ้าแบบ120 140มาเนี่ยพอดีเลยดิ แต่200รู้สึกว่ามันจะ ใหญ่ไป ถ้าเอา140มาเคลียร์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 รถไถปาดให้เสมอ ทีนี้ก็ สบายแล้ว แล้วทำไมไม่ขับรถมาเรา ฮะ ฮะ ทำไมไม่ขับรถมาจอดนี่ <laughs>
เอาพลานใครมา
พอพลาน
ไม่ได้ทำอะไรกันเลย
โอ้ขับรถมาเลย เย้ก็เข้าเกียร์เหมือนกันนั่นแหละเข้าเกียร์หนึ่งติดเครื่องให้แต่ลมเต็มเข้าเกียร์หนึ่งก่อน เออ ขับมาขับมา สบายแล้วครับ มีที่จอดรถแล้ว โอ้สันไทยเหลือวะ สั่งสันไทยมายังไงเหลือนี่ แปลว่าช่างเผื่อไปหลายแผ่นเลยเด้นี่ เหลือประมาณ2แผ่น3แผ่น อยู่คนเดียวครับเหลา ทาสี <laughs> โอ้เขาทาสีอีก
ดุม
เก็บ
อย่างนี้เนาะต้องทาหรอ
ทา เอาสีนั้นมาทาบะ
สีเดียวกันเลย
สีแดงสีส้มก็ได้ เอาสีแดงสีส้มมาพ่นก็ได้ ให้มันดูแบบเท่ๆหน่อย
อีกล้อ
นั่นแหละติด ดึงมาเลยมันติดไอ้นั่นมันเออ
จับเกียร์ยกน้ำหน่อย
มันไม่ยกหรอก ยังไม่ได้เอาไอ้น็อตออกเลยดินี่ น็อตล็อกดำอ่ะ แต่หมุน ไม่ติด
เดียวไม่ยอมติดอีก
ฮะ ลองบิดดูดิ โอ้ยไม่ติดนู่นเอาไอ้นั่นช่วยนู่น ทำไมแบตมันเสียเร็วแท้หมดเร็วแท้ แบตราคาถูกมันนี่นะแบตมือสอง
ใช่มีสองแบบ
<laughs> นี่สายไฟนี่ก็ยกมัดดีๆวะ ดู
เดี๋ยวสตาร์ทหาใครสตาร์ท
เย้ แล้วจะถามทำไมโอ้ดูยาง ปานนั้นก็เอาจนเสร็จอ้อยได้ยางนี่ ยางหมดสภาพแล้ว วิ่งแตกเป็นลายงาแล้ว
โอ้ทำ ปากใจห้อง วิ่งไปเอาเบอร์ตุ้มครับ เอ๊ะ
อ้าว มาทำรังอยู่กับอันนี้ทีหนึ่งแล้ว <laughs> นี่ เมื่อก่อนเราทำรังอยู่กับรถหกล้อ อยู่กับรถหกล้อนู่นไข่สองใบ ก็เลยโยนทิ้งไปอันนี้ก็มาทำรังอยู่รถนี้อีกแล้วนี่ โอ้
นู่นอะไรนู่นทำอยู่ตรงนี้
นั่นแหละ ต้นไม้เยอะแยะก็ไม่ไปทำเนี่ย
หาที่ง่ายๆนะ
นี่เดี๋ยว เวลาเข้ามาเดี๋ยวเขาก็เคลียร์มั้งนี่ เคลียร์แล้วเอารถไถปาด เคลียร์เอารถไถปาดให้เสมอ นี่ก็รถวิ่งมาจอดข้างในได้เลย จะสมลาย จอดนี่ไม่ต้องเกะกะหน้าบ้านแล้ว มนุยกรอยเลยใช่ไหมสรูนหลัง
นี่เราก็
<laughs> นงบะวุ่นวายเว้ย ตะเต็กเต โรนหลัง เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ